มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นทางด้านการวิจัยเวชศาสตร์เขตร้อน และยังเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ด้านอารยธรรมลุ่มน้ำ มุ่งเน้นความสุขของผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ประชาคม นักศึกษา ชุมชนรอบข้าง ตลอดจนสร้างสรรค์สุขภาวะทางกาย ปัญญา และจิตใจให้กับประชาคมโลก โดยเน้นความโดดเด่นด้านการเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง